ทำไมผมถึงเลือกทำรั้วคาวบอย หนึ่ง ฮั้วแข็งแรง ทนทาน มีความโปร่ง สามารถทนกับสภาพอากาศได้ดี สอง เป็นปูนที่ผมเลือกหล่อเอง ความแข็งแรงมาอันดับหนึ่ง สาม เป็นการสร้างที่บอกถึงเขตแดน แล้วก็สร้างภูมิทัศน์ให้ดีในพื้นที่ของบ้านเฮา บ้านเฮาสิดูโปร่ง ไม่อึดอัด แล้วก็สบายตา สี่ ราคาถูกกว่ารั้วแบบทึบถึง 3-4 เท่าเลยนะพี่น้อง ห้า ขั้นตอนของการเฮ็ดรวดเร็วทันใจ ถูกใจวัยรุ่นแบบผมขนาด หก มันมีการอิสระ สามารถประกอบ รื้อ ถอน โยกย้าย เพื่ออยากย้ายไปทางใดสามารถถอดประกอบได้ง่ายแฮงครับ เจ็ด ฮั้วคาวบอยเป็นฮั้วที่มีมิติสวยงาม บ่เหลี่ยม มีการมนเสา มนคาน แปด สามารถสร้างเป็นงานเป็นอาชีพที่มั่นคงถาวรให้กับผมได้ ตามที่เว้ามานั่นแหละครับ คือเหตุผลที่ผมเลือกฮั้วคาวบอยครับพี่น้อง สวยงาม แข็งแรง ทนทาน ทำหน้าที่ของรั้วได้ดี โปร่ง สะอาด ครบทุกวงจรแล้วครับ ไปแล้วครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้หลุนชูโชค ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ